สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช้าวันอังคารวันที่ 22 มิถุนายนค่ะ เราก็ยังเรียนที่หน่วย ตัวฉันเองค่ะ เรื่องรูปร่างลักษณะค่ะ ค่ะ คนเราจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ เช่น สูง เตี้ย อ้วน ผอม แล้วก็ผมสั้น ผมยาวค่ะ มาดูภาพตัวอย่างกันเลยค่ะ สูง เตี้ย อ้วน ผอม ผมสั้น ผมยาว ค่ะ อย่างเช่นครูอุ้มนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรคะผม สั้นหรือยาวคะเด็กๆ ค่ะครูอุ้มก็จะมีลักษณะผมสั้น ผอม และก็ค่อนข้างทำไมคะ เตี้ยค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีรูปร่างลักษณะอย่างไร บอกครูอุ้มบ้างนะคะ หลังจากจบบทเรียนนี้แล้ว ต่อไปเราไปชมคลิปสอนการบ้านวิชาคณิตศาสตร์กันเลยค่ะ